ผู้บริหาร JAS เข้าร่วมแชร์ประสบการณ์ในงานสัมมนา ผู้นำธุรกิจโลกยุคใหม่ ตั้งเป้าหวังขยายแพลตฟอร์ม MONOMAX สู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดสัมมนาหัวข้อ ผู้นำธุรกิจโลกยุคใหม่ เชิญ สาม ผู้บริหารจาก สาม บริษัทชั้นนำร่วมแชร์ประสบการณ์ และแสดงวิสัยทัศน์ ดร.โสรัตน์ อัศวประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน หรือ JAS ผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หก ฤดูกาล เปิดเผยว่าการที่ JAS เลือกเข้าประมูลพรีเมียร์ลีก เพราะว่าต้องยอมรับพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง โดยก่อนจะเข้าประมูล หนึ่ง ปี ได้ทำการศึกษาตลาดทั้งในและนอกประเทศ JAS จึงมองเห็นเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้น และพรีเมียร์ลีกนั้นถือเป็นตลาดที่พร้อมสำเร็จได้ หากมี strategy ที่ดี ที่ผ่านมามักประมูลลิขสิทธิ์กันประมาณ สาม ปี แต่ JAS เลือกประมูลมา หก ปี เพราะว่าต้องการโฟกัสในการเติบโตให้เต็มที่ ซึ่งกว่าจะเรียนรู้กว่าจะคล่องตัว คงไม่ใช่การใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ปี มองว่า หก ปีถือเป็นกำไรที่ยั่งยืน ไม่ต้องเร่งรีบกอบโกย แต่สามารถสร้าง solid ผ่านเทคโนโลยีที่ expert ได้ในอนาคต ทั้งนี้ก่อน พรีเมียร์ลีก MONOMAX แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งมีสมาชิกกว่า หนึ่ง ล้านคน แต่ปัจจุบันหลังได้ลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกมีสมาชิกกว่า สองจุดห้า ล้านคน เติบโตเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ซึ่ง JAS และ Mono ตั้งเป้าว่า MONOMAX จะขยายเติบโตมีสมาชิกแตะ สาม ล้านคน
เป้าหมายทางการตลาดของเราคือ สาม ล้าน Subscriber นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ถึงในในในทันทีนะครับ แต่ด้วยการจัดการด้วยเทคนิคนะครับแล้วก็ด้วยการจัดการกับช่องทางผิดลิขสิทธิ์เนี่ยผมเชื่อว่าด้วยตลาดที่เรามั่นใจว่ามันมีขนาด ห้า ล้านเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้สมาชิกของเราเนี่ยอยู่ในอัตรา สาม ล้านคนต่อปีได้ครับ
ดร.โสรัชย์ยังบอกด้วยว่าในอนาคต MONOMAX ก็หวังขยายไปในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีศักยภาพอย่างเช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ซึ่งทาง JAS กำลังศึกษาเชิงลึกในส่วนนี้ด้วยค่ะ
แฟนหงส์ห้ามพลาด ลิเวอร์พูลกลับมารวมทีม pre-season ก่อนเปิดฤดูกาล พบเพรสตันนอร์ทเอนด์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แอตแลนติกบิลเบา นี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือบทพิสูจน์ทีมเวอร์ชั่นใหม่ของหงส์แดง สมัครไวไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท MONOMAX สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป